อะไรอะไรมึงอะไรเหี้ย
ไม่เป็นไรยุ่งไม่ได้แล้วนะ เอา
ยุ่งหมดเลย
ไอ้สัส
กูก็รักชาติกูก็รักชาติเนาะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวที่ทิศเดียวนี่ไฟติดเลย
แบบ
เครื่องมันแรงมาก
จิตใจกูก็รักชาตินะไอ้สัส
เยสชาติอะไรชาติไหนมึงมึงรักชาติไหน
แต่ กูแค่ แต่กัมพูชาไง
หืม
ชาติเขมรไอ้เหี้ยมึงไม่ไปไปลบไว้กัน
มึงรักชาติไหน
หลบทำไมไอ้เหี้ยกูมีเรื่องอะไรกับใครไม่มี
เอาถามมึงรักชาติไหน
มึงไม่ไปลบวะ
ชาติชั่วหรือเปล่าฮะ อย่าเอาชัวร์
เชื่อเชี่ย เอาเบอร์มาวางปีควาย
เบิร์ดเฮียแล้วกูกำลังไปเก็บเลยจัดแหกตาดูแบบไหมเฮีย โชว์
ไอ้เหี้ยต้นมันหมายหัวมึงไงกันยังไงวะ
เออไอ้ที่มันถามหามันถามหาบ้านมึงไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วมันเอาแน่จัด
ไม่บอกมึงหรอก
แม่งมาถามกูโคตรฮาไอ้เหี้ย
ไม่บอกมึงหรอกไอ้เหี้ย
ถามผมด้วย <laughs> ผมนั่ง เอ้ยไอ้ร่างเอขึ้นไปเราเจอ
โอ้ ไอ้เหี้ยเนี่ยวิ่งมอไซค์วิ่งเร็วเหี้ย ยิงมั่วซั่ว
โอ้ยเหยียดแม่ ยิงไม่ทันอ่ะ ขอโทษได้ไหมอ่ะเสียงมันดังเกินไปหรือเปล่าไอ้ หูจะแตกไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นมันหิว หิวแสงไอ้เหี้ย
หิวแสงอะไรมึงหิวตีนเปล่ามันหิวแผลอ่ะไอ้เหี้ยกูว่า มันถามหาบ้านมึงอ่ะ มึงไปทำอะไรให้มันอ่ะ
มาคน
หืม
มาคนเดียวมาคนเดียวกูไม่ได้ว่าอะไร
นั่นมาคนเดียวอยู่แล้วเพื่อนเชื่อว่าหรือเปล่า
มันไม่ไปคนเดียวเดี๋ยวมันจะเอาหน่วยมาจับ
โอ้ย
<laughs> มาคนเดียวอ่ะไอ้พันมาคนเดียวอ่ะโดนตายไปหลายรายแล้วนะ
<laughs>
คนอย่างไอ้เหี้ยต้นอะไม่มีทางมาคนเดียว
<laughs>
กูไม่บอกหรอกไอ้แสน <laughs>
เนียนไอ้ซ่า
โง่ชิบหายกูบอกแค่บางนาก็จบแล้ว
จากนิสัยใจคอแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบอก
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่มีอำนาจและละละลาน
มันมั่นใจแปลกๆ <laughs> มันไม่ได้มา
เออ ไอ้เหี้ยเออมันมีอำ
มันไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน สวย
มึงทำทรงโหดเหี้ยอะไรไอ้
เฮ้ยเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
โอ้ยชอบ เหี้ย
เอ้าไม่ชอบเขาเฉยเลยเฮีย
เหี้ยพรนี่มึงไอ้เหี้ยมึงมึงมึงหาพ่อมึง ปัญญาอ่อนเหี้ย
ใครเขาจะชอบมึงเขา จะเบียดทำไมวะมึงตลอดเลยไอ้เวรนะ ชุดคุยแล้วไม่รู้ไอสัตว์ ชุดลาวเฮียชุดลาวแต่คอมเมนต์ใส่สัตว์กูฮาวะ เฮ้ยบีดวน ดวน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 ที่ว่าง
เอไอ้สัส
ดวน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 
ประกาศชวนมวลชนครั้งหน้าร่วมไปหน้า
หน้าบีวะ
ขอให้องค์อิงที่แม่งสั่งทหารสลายการชุมนุมให้ไอ้เหี้ย
ไป
อยากเห็นจตุพรตายว่ะ โอ จี ทู ซี โฟ
อุ้ยสองตัวเหรอเฮียนึกว่าตัวเดียว มาไงกูจะรู้เลยเฮียมึงถามกูนะ
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
หุ่นกันจัง ใส่หัวเฮียมึง
การรักชาติเหรอรักเหี้ยอะไรรักเหี้ย
เออ มันบอกมารักชาติอ่ะ ชาติไหน
เหี้ยเอเวนเตอร์ที่ที่แบบโดยชาวบ้าน
อืมมีเพื่อนด้วย กูรักชาติกลางเข้ากลางไป
ถ้าไทยแม่ง กูจะบอกให้ถ้าไทยแม่งเอาจริงนะกูบอกให้กัมพูชานี่กลับสู่ยุคเขมรแดงได้เลย <laughs> กูบอกเลย ไม่ต้องอะไรมากอ่ะเหี้ยแม่งเอาเอฟ
ระวังยาวระวังยาว
สิบหก เอา เอฟ สิบหกกับกิฟเฟ่นอ่ะบินทิ้งพวก โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
โอ้ ย
ปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยคาสิโนอย่างเงี้ย แบบทิ้งทิ้งบอมสถานที่อย่างเงี้ย
สองตัวนะอีกตัวหนึ่ง ขึ้นไหมอ่ะ มึงวางไหนอ่ะ เออเติบโตไอ้เหี้ย
กูขอโทษไปวางตรงนู้นอ่ะ
ระวังมึงอยู่ข้างบนเอเออ
กูลืมแล้วเป็นคุยเลยไอ้สัตว์เย็ดแม่กูแบกมึงอยู่นะไอ้เหี้ยกระบือ ที่ทำตรงปากดีนะมึงไอ้เหี้ย ถึงว่าไอ้เหี้ยนอนเป็นปุ๋ยอะ เพื่อน เพื่อนนอนเป็นปุ๋ยได้เลย สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไม่นับเลยอะ ปล่อยเซอร์อะ แนวเลยไอ้เหี้ยแม่งทำร้ายจิตใจเกิน
สงครามก็ช่างหัว
กลางวะกลางวะกลางกลาง
ประเด็น
กลางก็เหี้ยละ บีวะบีวะเพื่อน
ระหว่างทหารไทยโดนเชิดชูเกียรติได้รับรับครอบครัวละสิบกว่าล้าน ทหารเขมรนอนเหม็นทุกกลางป่าไอ้เหี้ยคุณมาเนตบอกไม่ใช่ทหารของมัน บี เอส คิว ตายไปหนึ่งกองร้อยอ่ะมึงคิดว่าไหม โดนสองพันปอนด์
ทำไมไม่โดนเออเหี้ยลืมไปมันอยู่ต่างประเทศนี่หว่าใช่ปะ ที่คุณเซนอะ
บีเอส คิว เป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนด้วย
กลางเข้าไปแล้ว กลาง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 
ซึ่งมันไม่มีประสบการณ์การรบในเชิงป่าป่าเขาอะ
กลางกับบง
เออยุทโธปกรณ์มันเป็นหน่วยรบพิเศษก็จริงแต่มันเป็นหน่วยรบที่ปราบจลาจลอะเอาไปสู้กันเองอะหน่วยรบ บี เอส คิว อะ
โจ้ไอ้เหี้ยฝั่งนั้นจะดันมึง เหี้ยเพื่อนด้วย
ก็ฮุนฮุนมาเน็ตมันเรียนมันจบทหารมาจากประเทศไทยอะหลักสูตรอะมึงคิดว่ามันจะรบชนะไทยปะ ไทยเป็นคนให้โควต้าในการมาเรียนของมัน
ช่วง ช่องไหนวะ อ๋อมง
โดนส้นตีนแล้วไอ้สัตว์
ค้าง โอ้ติดไอ้เย็ดแม่กูเลยสวยตายกูเลย
ไอ้ทนายเกิดผลมันบอกว่าเนี่ยเวลาจะ เอฟ สิบหก จะว่าให้จุดกองไฟอ่ะควันจะขึ้นปิดปิดบัง เอฟ สิบหก ยิงยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรคนกัมพูชาแม่งเอาไปแชร์ให้ทหาร
ยาว ควยมึงเล่นอย่างเงี้ยอะไรไอ้สัตว์ไม่ออกไปเลยเฮียดแม่ แล้วก็เวลามันเล็งมึงก็ออกไปให้มันยิงไอสัตว์กูเหลือจะเชื่อวะ มึงจะมึงเล่น safe เกินไอ้เฮียแล้วแต่งตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์
เกี่ยวอะไรกับการแต่งตัวไว้พวกมึง
ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกูแค่ด่ามึงเฉยๆว่าแต่งตัวทำเฮียอะไรแต่งตัวเฮียอะไรอ่ะกูถามมึงเนี้ย
ก็กูเป็นของกูอะทำไมอ่ะ
อ๋อปากดีด้วย
แล้วมึงแล้วแล้วมึงอยากเป็นของมึงป่ะถามหน่อย
ปากดีปากดีด้วย กูว่าเป็นของกูนะเฮีย
เออแล้วมึงมาว่ากูทำไม
แล้วเป็นควยเลยเออเราเล่นเพื่อน
กูอยากเป็นอะทำไมอ่ะ
อยากเป็นเศรษฐี อยากขี่รถเอ๊ะมาแล้วเอ๊ะโดนดิงง
ไหน
แต่ดูดีๆนะวันนี้ สวัสดีครับสวัสดี โอ้ยยิงให้มันโดนๆหน่อยดิยิงหลังเขาไอ้เหี้ย
เอ้ามันวิ่งเร็วไอ้สัส
ก็ยิงดักสิครับทำไมโง่จังอ่ะ
แล้วโดนไหมล่ะเมื่อกี้กูยิงดักอ่ะ
ไอ้เหี้ยวัดแรงลมอ่ะเดี๋ยวกูให้มารีมาวัดแรงลมให้เลยไอ้สัส
มารีไหนมารีไหน
มารีมันหน้าไงน้อง
พูดชื่อ
คุณมาเนียคุณมาเรีย
ต้องรู้จักมึงอ่ะ อะไร โอ้ยิงแน่เลย อ๋อมึงยิงควยเลยวะนะ เอ๊ะ โดนโดน
เฮียไม่นะ
เฮ้ยเย็ดแม่ ช่วยหน่อยยาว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  โอ้โหจะนั่งทำไมวะเย็ดแม่ สวยข้างแน่เลย โอ้ย
แล้วมึงเดินยึกยักยึกยักยึกยักจำเหี้ยปีไอ้เหี้ย มึงทำไมวะตัวเองไอ้ไหม
โอ้เย็ดแม่โผล่จะโผล่ก็ไม่โผล่นะยิงก็ยิงไม่โดนอย่างเหมือนมึงเลย อ๋อโดน ยาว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 ใหญ่ใส่ไม่ยัง เล่นไหวไหมตัวตัววิ่งช้า รอบหน้าเล่นในดีมึงก็ได้นะ ถ้าไม่ไหวตัวไก่อะเดี๋ยวผมเล่นเองก็ได้
เล่น เล่นเล่นขึ้นก่อน
ฮะ
เดี๋ยวกูพักแป๊บนึง
โอ้ พักเพื่ออะไรวะพักอะไรพักทำไมหัวร้อนเหรอ เอาน้ำราด ราดหัวไปไหนใช่ไหมมึงอะ บอกพักเนี่ย อ่าดูด้วยวันนี้น่าจะ หน้าแดงเหรอ โกรธจนหน้าแดงอ่ะ มีใครดูกลางกลาง มีไม่ให้เข้าหรอมั้ง เฮ้ยกลางไวเนาะ
หลุมนี้มันโปรยิงกูไอ้สัส
โผล่เลย
โปรหมองไม่ไหว
โผล่อะไร มึงเล่นไม่ดีเองไงเฮียลำไม่ดีโทษปี่โทษกองอะมึงอะ ยาว อ้าว
โอ้เพื่อนรับกูแล้วมันมันยังมาเล็งแบบไม่เห็นที่อะไรอ่ะ
จริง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  ใครมันยิงดักกูวะ
แต่เพราะไอ้เหี้ยเนี่ย ขอไทยกินด้วย
อืม
มึงปลดล็อกฟรีเลยไม่ต้องเสียตังค์
ไม่รู้กูทำไม่เป็น
มีโปรเกมอีกปะวะ
เฮ้ยเบียดกูอีกแล้วไอ้เหี้ยจังหวะเหี้ยมากเลยนะมาเบียด
มึงดูเอาจริงนะเฮีย
จริงเหี้ยอะไรสัตว์วิ่งยัดขนาดนั้นตายดิ
ดูดิไอ้เฮียนี่ยิงจากกูอีกแล้วไอ้
มึงโผล่มึงดันไงดันไว้ สิน้อง โอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร มองไปเลยฮะ ไหนจ้า
แม่งเลย
นี่พี่ยังไม่เติมพลังเลยเนี่ยข้าวปลาพี่ยังไม่ได้แดกเลยพี่มาแดกไก่ก่อนเนี่ย
เออกินตอนนี้
ไปเก่งซะแล้วอ่ะ กลาง เหมือน ยาวชัวร์เลยชัวร์ยาวชัวร์เฮ้ย
โอ้ไม่ตาย
กูกันรอบนี้ฟอร์มไม่มาเลยมึงอะ
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
กลางพี่ตัวกลางจะโอ้ยเจ็ดแม่
เออเดี๋ยว
ตาย
เพื่อนเป็นยังไงแล้วไอ้สัส
อยู่ไหนวะดูให้หน่อยดูดูเพื่อนหน่อย
ไม่รู้
เสน่ห์เสน่ห์
โอ้ยยิงดักกู ไม่ไปกู้ด้วยเอาให้ได้วะ โอ้ย
เพชรช่องอะดิ เรียบร้อยไม่ทัน
เรียบร้อย
ร้อย ไม่ทันบอมบอม
บึมบัมซัมเบ้
ไม่ว่าอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย ไปตัวก็กระโดดข้างบนก่อนไอ้เหี้ยค่อยลงข้างล่าง
<laughs> ช่วยช่วยดูกลางหน่อยเดี๋ยวเพื่อน งง ดูยาวก็พอถ้าไม่ดูกลาง โหยะเอเอโดนชัวร์เลยเฮ้ยทำไม ดีเลยดีเลยวะ งง
เอ้า
ตรงไหน
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้ายาวไอ้ ครับ
ที่มาเต้นกับกูทำไม
ที่สอง
กี่ตัวยาว
ยาวมีอีกยาวอ่ะ
แล้วก็กลางตัวเฮ้ยเหี้ย ลุมลุมลุมโดด
โอ้ยแม่
ยิงไม่ได้เว้ย ระเบิดชิบหายเลย
ไม่ได้ก็ค่อยๆยิงเด้ไอ้เหี้ย ไม่อยากขนาดนั้นเลยวะสนายเล่นก็เล่นทุกวันควาย รีบทำไม
เดี๋ยว กูยิงกูยิงเอาไป นี่ไงกูให้ตัวละนัด
โอ้ยเหี้ยมันอะไรจะช่วย พอยิงได้ก็แอคอีกไอ้เหี้ย ป่วยไปดูบนบนเอให้หน่อยเด้
ลุมอ่ะลุมมันอ่ะลุมมันไม่ใช่ลุมมันนะไอ้ลุมตรงบีอ่ะหน้าบีอ่ะ
ไปทำไมเอาวางเอวางเอ วางเอพระเจ้า
โง่ยิ่งไหไอ้เสือ
บีกี่ตัว
เกิดนะเกิดนะเกิดนะ
เกิด
สองตัวเลย
ลุมนะลุมลุม
นี่ไอสัตว์
มันรู้มือมันสู้ไม่ได้แม่งกูเอาเนี่ย ตู่ยิงง่ายอย่างเลยไอ้ควาย
เดี๋ยว จะร้องอะไรอีกอ่ะ ก็ค่อยๆยิงดิเฮียตอนไหนมันยากตรงไหนวะ เย็ดแม่ มึงยิงไม่ได้มึงก็ร้องเขาอย่างเดียวเหมือน เหมือนพวกโง่อ่ะไอ้เหี้ย ถ้าโดนโดนแล้วชอบร้องไอ้เหี้ย สัตว์
เอายัง
เฮ้ยหน่อยน้อง โอ้ยไอ้เหี้ยดีเลยคุยเลยเนี่ยสัตว์ ซักแม็กแล้วเหี้ยก็เป็น
มึงจะได้จะจูบปาก จูบตูดกูเลยไอ้พวกควาย
มึงอย่าไปเล็งนานนี่เล็งไม่มีมึงก็เปลี่ยน คือกูไม่อยากพูดอ่ะ ทำเหมือนคนเล่นไม่เป็นนะมึงไอ้เวน หมายถึงทีมนู้นนะเพื่อนกูไม่เคยด่าเพื่อนกูไอ้สัส เอ๋เหยียดแม่ดันดันเอดิ อืมก็ดันไปดิ
ยาว
นี่มากักทำเฮ่อะไรบันไดอ่ะตายโหงหมด
ยาวสอง
โอ้เฮียกลางตัวกลาง อยู่กลาง มาเบียร์อ้าว
โอ้โมงไอ้สัตว์วิ่งมาเจอโมงพอดี
จบเหมือนโหดไอ้เหี้ยรู้สึกไอ้สัสดู
ข่วย ดูฝั่งนู้นดูเขาช่วยกันยิงอ่ะไอ้เหี้ยฝั่งกูไม่ไม่ไม่ค่อยช่วยเลยเหมือนเล่นกันสามคน เอ๊ะ เอ๊ะลั่ง ช่วยนะครับ บนเอแล้ว บนเอบนเอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเล่นลอยแค่ ดูไอ้ร้านเล็กกับกลางอะ
ร้านเล็กกับกลาง สวยเพื่อน
เอ๋
เอ
ใครวะ
จานต้าแล้วมั้ง
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรอะไอ้สัส
ไอ้สัตว์พูดมาทั้งเกมไอ้เหี้ยมาเล่นเล่นดีๆแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยไปไปมาดูสกอร์เย็ดแม่จะตามทันเฉยเลยฝั่งโน้น เดี๋ยวระเบิดไปตกดิมานี่มานี่ เฮ้ยเอาติดเพื่อนกูตายแน่เลยไม่ไม่ไม่มี เอา ระวังหลังมาเชิง หลังมาชัวร์เลย กูดูหลังให้กูดูหลังให้มึงมึงไปกับเพื่อนเลย
บนเอบนเอนะ
ไปหลังมา ไปล็อกล็อกน้ำพุเก่าให้หน่อยเดี๋ยว
ได้ดิ
มาแล้ว
หลมมาหลมเอมานะ
หลบตี
โอ้ยสัส ไม่กูนึกว่าไอ้ตัวนั้นกูมึงเยี่ยมเห็นปะ จะหลอกกูวาย
หืม ค่อยหลอก กลางกลางไป
ระเบิดตรงกลาง
กลางกลางกลาง
กลาง
ล่างเอ กลางอะยาว
พยายามเต็มเลย
อะไรวะกูยิงไม่โดน
เอ
โอ้ย เพื่อนไปไหนกัน บนไหนครับ คนอื่นนี่ไม่รู้ไอ้ที่นี่วิ่งมามาดักเลยนะไอ้สัตว์ ถึงไม่ได้ว่าอะไรนะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ
โอ้ยเหี้ยมันว่าเหี้ยอะไรวะ
กูไม่ได้ลองมันอยู่แล้วกูยิงแม่งอย่างเดียว
ว่าไปเลย
เอา
เหนื่อยหายเลย
แล้วเออผู้เก่าผู้เก่า มงมงชัวร์เลย ชอบมาหลอยหลังไอ้เหี้ย กลางอีกเหรอล่างเอกลางกลางอ่ะล่างเอ เจอเจอสองตัวสองตัวสองตัว ไอ้เหี้ย easy
นะไอ้